เดี๋ยวนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำกบยางใช้เองทุกคนดูซิว่าผมจะไปรอดไหมคือผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับกบยางเนาะไปผสมสี โอ้โหโอ้ย อ้าวเฮีย โอ้โห กบขี้กระตึก มาโอ้ ไอ้เฮีย กบกู เยเบ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะขามเปียกนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำ กบยางนะผมนะคือแบบ ช่วงนี้ผมแบบอยากจะออกไปตกปลาแล้วทุกคนแต่ผมไม่มีเหยื่อ คือผมไม่มีเหยื่อตกปลาเว้ยทุกคนคือแบบผมมีแค่2ตัวเองคือกบไม้ คือแบบกบ กบสายแล้วก็กบ อะไรกบเขียวกบยักษ์ของผมอ่ะซึ่งมันขาดหลุดลุ่ยไปแล้ว ซึ่งผมจะมาทำนะผมนะคือผมมาทำเองนะผมนะผมไปคิดดูแล้วว่า ถ้าผมซื้อแบบกบยาง ที่แบบเขาทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ตกประมาณตัวละ70-80เนาะแต่ถ้า เราเอามาทำเองเนี่ยอันนี้คือชุด100 บาทนะผมนะก็ไม่ใช่100ชุด200 บาทนะผมนะ200 บาทเขาบอกว่าจะทำได้30ตัวเลยนะ เดี๋ยวนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำกบยางใช้เองทุกคนดูซิว่าผมจะไปรอดไหมคือผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับกบยางเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นของ น้าติ่งเนาะน้าติ่งฟิชชิ่งเอ้ยไม่ใช่ น้าติ่งนั่นแหละ น้าอะไรไม่รู้แหละกูลืมชื่อแล้วแกะกันเลยว่า ใส่อะไรบ้างข้างในนี้นะผมนะผมสั่งมาก็ประมาณ200 บาทนะผม ส่วนสีนะผมนะสีนี้ผมไม่รู้นะผมว่าน้าติ่งเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาให้เอาสีอะไรมาให้นะผมนะส่วนตัวผมแล้วผมอยากได้แบบสีเขียวนะส่วนสีมันได้2สีนะผมนะแต่มันเลือกได้แต่ผมไม่ค่อยอยากจะเลือกนะผมนะเดี๋ยวเอามาสุ่มเลยนะผมนะว่าจะได้สีอะไรเนาะ คือหลักๆเลยผมอยากจะได้แบบสีเขียวนะผมนะสีเขียวคือเท่อะทุกคนมันแบบผมชอบอะสีเขียว โอเคเรามาแกะกันเลยทุกคน โอ้โหก็ ข้างในนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นน้ำยางขาวนะผมนะนี่ของน้าติ่งนะผมนะนี่ค่อยดูให้แค่นี้แหละ น้ำยางใสผสมสีนะครับน้ำยางใสนะน้ำส้มสายชูนะผมนะแล้วก็ตะเกียบหนึ่งคู่นี่นะผมนะวิธีทำกบยางมีวิธีทำด้วยนี่ ของน้าติ่งนะใครอยากสั่งก็สั่งได้นะผม นี่จะมีเบ็ดนะครับโอ้นี่ครับ นี่ครับผมนะเบ็ดผมไม่รู้ว่ากี่โอนะผมนะใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับนี่ นะผมโมก็สวยๆ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ส่วนสีนะผมนะเราได้มาสีน้ำเงิน นะครับ นี่ช้อนชานะครับสีน้ำเงินนะผมนะแล้วก็ สีชมพู สีชมพูสีน้ำเงินกับสีชมพูกูอยากได้สีเขียวอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำกันเลยทุกคนโอเค คือผมไม่รู้ว่าโมไอเนี้ยมัน คือโมตัวเนี้ยคือแบบ มันกลับด้านหรือไม่กลับด้านนะทุกคนผมอยากได้แบบไม่กลับด้านนะทุกคนนะ โอเคเรามาทำกันเลยเสียบเข้าไม้อ้าวเสียบไม่ได้อีกโอ้ ตายละ ไอ้เหี้ย เสียบไม่ได้ นี่ครับเสียบไปละ เดี๋ยวตัวนี้นะผมจะทำ โมแบบ ไม่กลับด้านนะผมนะเดี๋ยวเรามาทำดูว่ามันจะทำได้ไหมแบบโมไม่กลับด้านนะทุกคนนะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ยางน้ำยางใส แล้วมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย กับขาวกับใสอะต่างกันตรงไหนทุกคน มันก็ขาวเหมือนกันแหละ โอเคเรามาใส่กันเลย เฮียกินโคตรแรงอะ หยุดเค น้ำอะไรวะเนี่ย โอเคนะผมนะเรามาจุ่มกันเลยทุกคนผมจะทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำโมแบบไม่กลับด้านก่อนนะผมนะโอเค โอเคนะผมนะเดี๋ยวผมจุ่มรอบแรกนะผมนะอาจจะพักไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า จุ่มน้ำส้มสายชูนะผมนะ โอเคนะผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะผมนะนี่ฮะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะทำแบบกบ ไม่กลับด้านได้หรือเปล่านะผมนะคือมันมีลวดลายทุกคน แต่ผมจะเอาไปตาก แห้ง โอเคนะผมนะเดี๋ยวเรา มาทำอีกตัวอันนี้จะเป็นกบกลับด้านนะผมนะแต่เรามา วาดลวดลายกันทุกคนว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะผมนะสำหรับ กบของผม ไอ้เหี้ยแล้วผมจะไปตกได้ไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นน้ำยางขาวนะผมนะเอาไว้ผสมสี โอ้โห
บ้าเปล่าเนี่ย
อ้าวเหี้ย โอ้โห โอเคนะผมนะเดี๋ยวเรา มา ผสมสีกัน สีชมพูกับสีฟ้าผมไม่รู้ว่ามันจะผสมสีกันได้ไหมทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมจะขอลอง เทสดูก่อนนะผมนะ ผสมสีดูก่อน ว่ามันจะได้ออกมาเป็นสีอะไรเพราะว่าเรามีแค่สองสีจำกัดแค่สองสี นี่ทุกคน นี่เด้อ นี่ครับ เราได้เป็นสีม่วงนะทุกคนนะ นี่ สีม่วงทุกคน เยสเอาเรื่องว่ะ โอเคนะครับผมนะผมก็ได้วาดลวดลายเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนทุกคนน่าจะไม่เห็นหรอกนะ คือมันไม่ค่อยสวยไอ้เหี้ย ผมระบายยังไงวะเนี่ยมันไม่สวยเลยทุกคน ให้มันเซ็ตตัวเร็วนะผมนะ นี่เดี๋ยวผมจะขอเอาไปตากแดดเพื่อให้มันไวขึ้นนะผมนะโอเคนะผมนะผมได้ไปเอาไอ้โม่ไม่กลับด้านมาแล้วนะผมนะแล้วมาจุ่ม น้ำยางขาวอีกทีนึงนะผมนะมาเลย โอเคนะครับนี่ ผมอยากจะให้แบบ หัวของมันเนี่ยอยากจะให้หัวของมันเนี่ยแบบ หนักๆหน่อย ตากแดดครับ โอเคนะผมนะผมก็ได้ สีก็ได้แห้งไปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเราจะเอาเป็นกบสีน้ำเงินนะผมนะ กบสีฟ้าและสีน้ำเงินนี่แหละ เฮ้ยลวดลายผมว่าได้นะ ผมจะลองแบบ เป็นเกล็ดก่อนทุกคน นี่ ผมจะลองมีแบบลวดลายด้วยหน่อยนะ ผมจะไม่คนเยอะนะ นี่ทุกคน ผมจะจุ่มลงไปเลยทุกคน แบบเก็บสีรายละเอียดของมันอ่ะ เหี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะรอดเปล่า ไอ้เหี้ยกบยางกู อันนี้คือรอบแรกนะผมนะ เรื่อง กบขี้กระตึก มา โอเคเดี๋ยวเราไปตาก โอเคนะผมนะเดี๋ยวผมจะ รอให้ยางมันเซ็ตตัวให้มันแห้งก่อนนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะผมนะ โอเคนะครับผมนะ ผมจะลองจุ่มสีม่วงนี่ดูทุกคน นี่ โม่ตัวนี้นะ ผมจะลองจุ่มสีม่วงดู เพราะว่ามันแบบกบหมดแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันจะได้อยู่หรือเปล่าทุกคนมา ผมจะลองกบสีม่วงนะผมนะ ใส่สีม่วงไปครับ โอเคนะผมนะ เดี๋ยวตอนนี้คือมันค่ำแล้วทุกคน เดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะจุ่ม น้ำยางขาว2รอบ แล้วเรามาดูกันตอนเช้านะผมนะว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะผมนะ โอเคนะครับผมนะแต่ผมจะ เอากบตัวนี้กบไม่กลับด้านนะผมนะ เป็นสี อะไรวะ สีชมพูแล้วกันเนาะ นี่มา โอเค ผมจะจุ่มครึ่งตัวนะ โอ้ ไอ้เหี้ย กบกู เยเบ๊ เรามาทำลวดลายสำหรับกบชมพูของเราเลยทุกคน โอเคนะผมนะ นี่ครับผมกบของผม โอเค ตอนนี้คือมืดแล้วนะผมนะเดี๋ยวเรา มาดูกันตอนเช้านะผมนะไอตัวนี้ผมจะจุ่มน้ำยางขาว2รอบนะผมนะโอเคแล้วเรามา เดี๋ยวเราตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างมันเป็นยังไงนะผมนะส่วนตัวนี้คือแบบไม่สวยเลยทุกคนดูดิ กบเหี้ยอะไรเนี่ยปลามันจะแดกไหมเนี่ยดู โอ้โห เป็นกูด
โอเคนะครับผมนะก็ เช้าแล้วนะครับผมนะนี่ฮะกบยาง <laughs> โคตรอุบาทอะดูอันนี้จะเป็นกบที่แบบไม่กลับด้านนะทุกคนนะดู ทุกคนคิดว่าสวยไหมดี นี่ฮะ อันนี้คือแบบ ทำแบบครั้งแรกเลยนะทุกคนนะคือแบบ ทำผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าทำครั้งแรกเลยนะผมนะไม่เคยทำมาก่อน เหี้ยคือมันมีลวดลายนะข้างในอ่ะ ผมไม่รู้ว่า มันใช่ไอ้นี่ไหม มันใช่ไอ้ body มันใช่ไอ้โม่แบบไม่กลับด้านหรือเปล่า โอเคนี่ทุกคน body มันปลามันจะกินของกูไหมเนี่ยดิ ปลามันจะกินของผมไหมทุกคนดิ โอ้ ข้างในจะเป็นยังไงทุกคนโอ้โคตรเละเลย โคตรเละเลยเหี้ย โอเคครับ ตอนนี้ต้องระมัดระวังครับ โอ้โห ผมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ย โคตรภูมิใจเลยเหี้ย โอ้โห กบเหี้ยอะไรเนี่ยดูโอ้โหเขียดตะพาน ไอ้เหี้ย ดูกบครับโอ้โห คือปากมันม่วงอ่ะมันโดนพิษว่ะ ไอ้เหี้ยดูดิ นี่ฮะสำหรับกบของผม นี่ทุกคน คือมันโดนแบบ <coughs> มันก็ไม่ค่อยสวยนะผมนะ มันไม่สวยเลยแหละแต่ปุ่มตะป่ำมากเลยเหี้ย โอ้โห ผมโคตรแบบไม่ภูมิใจเลยดูดิ เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนตั้งชื่อ2ตัวนี้ว่าชื่ออะไรนะผมนะนี่โอเคนะผมนะเดี๋ยวผมจะ มาเอามาใส่เบ็ดแล้วก็เอาไป test นะผมนะเดี๋ยวผมจะเอาไป test อีกคลิปหนึ่งนะผมนะเพราะว่าคลิปนี้มันก็ น่าจะยาวได้แหละทุกคนนี่ทำครั้งแรกนะผมนะก็ มันผิดพลาดกันได้เนาะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมนะเดี๋ยวผมจะหาซื้อสีมาใส่ใหม่อีก โอเคนะครับผมนะก็ใส่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วผมนี่เห็นไหม มันก็ได้อยู่นะทุกคนนะสำหรับกบตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันแบบ มันนิ่มเกินไปอ่ะ นี่แล้วผมเจาะผิดรูด้วยนะ น่าจะเจาะข้างๆแบบ แบบตรงแบบข้างๆเนาะแต่ผมเจาะแบบ เขาเรียกว่าอะไรซะแบบตรงปากมันเลยอ่ะ มันก็เลยแบบไม่เต็มหน่วยนะผมนะเนี่ย <laughs> โคตรนิ่มอ่ะคือผมแบบจุ่มประมาณ5รอบนะ5รอบเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมัน ต้องใช้เวลานะผมนะคือแบบมันค่ำซะก่อนมันก็เลยแบบบางมากเลยทุกคนเนี่ย กันสวะก็ไม่ค่อยได้อะบนเบ็ดมันอยู่แบบเนี่ยเว้ามันแบบนูนขึ้นมาเลยเบ็ดอ่ะ ส่วนตรงนี้แบบ กันสวะได้นะทุกคนนะนี่เห็นไหมมันจะแบบนูนๆออกมาเลยตรงนี้ แบบกันสวะเนี่ยเห็นไหมเอามือลูบก็ ไม่เกาะมือนะผมนะส่วนตรงท้ายนี่ก็จะนิ่มๆหน่อยนี่เห็นไหม ข้างบนนี่มันจะหนาๆนะผมนะหนามากเลยไอ้เหี้ย แบบกบแบบ กบลอยน้ำอ่ะลอยบนหัวอ่ะส่วนท้ายจม <laughs> ดิ นะครับผมนะ สองตัว นะครับ โอเค นี่แหละครับผมนะสำหรับทำกบครั้งแรกเนาะ กบครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน มันแบบ คนเราต้องแบบพัฒนาเนาะนี่ครับ โอเคนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วผมนะโอเคใครที่ชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามก็ด้วยเนาะ ดูครับ ตั้งชื่อมาหน่อยนะผมนะว่ากบสองตัวนี้มันแบบ อยากได้ชื่อแบบเท่ๆโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไป